สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
วันนี้นักเดินทางจะพาคุณผู้ชมไปต่อยังพื้นที่รอบในของนางาซากิ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมลังเลอยู่นะครับว่าจะไปสวนสันติภาพหรือไม่ เนื่องจากคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรไปกว่าอนุสาวรีย์ แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะมาที่นี่ ซึ่งน่าจะเรียกได้ว่าตัดสินใจถูกเป็นที่สุดครับ เพราะว่าความโหดร้ายจากสงคราม ถ้าหากฟังแต่คำบอกเล่าโดยที่ไม่ได้เห็นภาพจริงๆ ความรู้สึกที่ได้สัมผัสนั้นน้อยเกินกว่าที่จะบรรยาย คุณผู้ชมครับเช้านี้ผมมาตามหาสันติภาพ หยุดเวลาตามหาสันติภาพในวันที่อุณหภูมิประมาณลบหนึ่งองศาเซลเซียส ในช่วงเช้าของเมืองนางาซากินะครับ ผมมาถึงสวนสันติภาพ เชื่อว่าหลายคนนะครับถ้าหากมาที่นางาซากิก็อยากจะได้มีโอกาสรำลึกถึงระเบิดปรมาณูที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้ซึมซับถึงความรู้สึกโศกเศร้าในครั้งนั้น แต่ว่าอย่างน้อยครับการที่เราได้มาเห็นถึงอนุสาวรีย์แล้วก็สวนสันติภาพที่มีการบอกเล่ารายละเอียดเรื่องราวต่างๆผ่าน อนุสาวรีย์ผ่านสถาปัตยกรรมที่มีการรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่า พวกเราคงไม่มีใครอยากที่จะให้มีสงครามโดยเฉพาะสงครามที่ใช้ปรมาณูในการประหัตประหารกันอีกวันนี้เราจะมาหยุดเวลาตามหาสันติภาพกันครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นนั้นได้มีการโจมตีฐานทัพครั้งใหญ่ของทางสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยสี่สิบห้า อาวุธซึ่งเป็นอาวุธหมัดเด็ดสุดท้ายของทางสหรัฐอเมริกาได้เริ่มต้นขึ้นใช้ นั่นก็คือระเบิดปรมาณูหรือว่า atomic bomb นะครับ ซึ่งครั้งนั้นก็ทำให้ฮิโรชิมาและนางาซากินั้นราบเป็นหน้ากลองครับ ฮิโรชิมาเชื่อว่าหลายคนนึกถึงภาพของอาคารสูง แล้วก็มีหอนาฬิกาที่อยู่ด้านบน เหลือแต่เพียงโครงสร้างเหล็ก แล้วก็หยุดเวลาไว้ณช่วงเวลาที่ปรมาณูนั้นทำงาน แต่ว่าที่นี่สถานที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นที่คุมขังเคยเป็นเรือนจำมาก่อน ตลอดจนที่โดยรอบนั้นเป็นบ้านเรือนแล้วก็เป็นโรงงาน วันที่ระเบิดลงมาทำให้มีผู้คนที่เสียชีวิตนั้นเกิดขึ้นทันทีกว่า หนึ่งหมื่น คน หลังจากนั้น สิบ ปีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้มีการปรับพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งสันติภาพขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ เอ่อนิ้วมือที่ชี้ไปบนฟ้านั่นหมายถึงว่า ตัวปรมาณูนั้นมาจากฟากฟ้า สิ่งนี้เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอีก เพราะเขาต้องการ ซ้ายมือของเขานั่นหมายถึงการหยุดเพื่อสันติภาพ นี่คือความหมายคือนัยยะที่ต้องการจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าโลกนี้ไม่ต้องการสงคราม นอกเหนือจากอนุสาวรีย์บริเวณแห่งนี้แล้วนะครับ ยังมีอีก สองสาม จุดที่สื่อนัยยะและความหมายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ได้เป็นอย่างดีครับ และจากจุดนี้เองนะครับผมจะขอพาคุณผู้ชมไปยังเกาะเดจิมะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่สำหรับชาวต่างชาติในญี่ปุ่นที่มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวเพื่อง่ายต่อการควบคุมและความปลอดภัยและแม้ว่าสภาพทางภูมิศาสตร์ของที่นี่จะแตกต่างไปจากเดิมมากแต่ว่าเมืองนางาซากิก็พยายามที่จะสร้างและปรับปรุงความเป็นเมืองฝรั่งให้กลับมาเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุดซึ่งที่นี่เหมาะอย่างยิ่งในการที่จะมาถ่ายภาพและย้อนอดีตในยุคที่ญี่ปุ่นนั้นเปิดประเทศรับวัฒนธรรมจากทางตะวันตกเข้ามาใหม่ๆครับบริเวณนี้ถือว่าเป็นอาคารหลักนะครับเพราะว่า พ่อค้า คหบดีซึ่งถือได้ว่าเป็นคนมีอันจะกินในสมัยก่อนนั้นก็ได้อาศัยอยู่ในบ้าน ลักษณะนี้ โต๊ะในการจัดเลี้ยงอาหารสมัยก่อนก็เป็นแบบตะวันตกเต็มรูปแบบอย่างที่เห็นซึ่งก็จะแตกต่างจากลักษณะของพื้นที่ภายนอกได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้พวกตะวันตกได้อยู่ ในขณะที่ ห้องเชื่อมต่อตรงนี้ไปถึงตรงนู้น จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเล่าให้ได้ฟังนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีต มาเป็นปัจจุบันได้อย่างไร ที่นี่เขามี คุณไกด์คนญี่ปุ่นเป็นคนคอยดูแลนะครับ ที่ผมบอกคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็คือว่าพื้นที่บริเวณนี้ เมื่อก่อนคือเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นรูปพัดแบบนี้ครับ แล้วก็มีทางเข้าที่เราเดินเข้ามา ทางเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนถ้าหากเราย้อนกลับไปเนี่ยพื้นที่จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ อย่างอย่างนี้ก็คือภาพในอดีต ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณเกาะรูปพัด ก็คือตรงนี้ เราอยู่ตรงบริเวณจุดแหลมๆนี่อ่ะอันนี้ดูภาพนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือภาพใหญ่ ที่เราได้อยู่ทั้งหมด แล้วตรงที่เราอยู่ตรงนี้คืออาคารตรงนี้ ซึ่งสามารถที่จะมองไปในริมอ่าวให้ได้เห็นเ เรือฝรั่งเรือการค้าที่เข้ามาแถวนี้ เมื่อก่อน ไม่มีอะไรปกปกคลุมไม่มีอะไรปิดบังอยู่ แต่ปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงจากเกาะตรงนี้ ซึ่งเคยเป็นสามเหลี่ยมเออเคยเป็นพัด มีการถมทะเลออกไป จนกลายเป็นแทบจะไม่มี วิวของเกาะอยู่เลย นั่นหมายความว่าถ้าหากเมื่อก่อน เราเป็นพ่อค้าคหบดีชาวตะวันตก เขาก็จะมานั่ง ชมวิว แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวว่า มีเรือสินค้าเข้ามามากน้อยแค่ไหน ปัจจุบันไม่มีแล้วครับ กลายเป็นอะไรครับข้างล่างเห็นไหมครับ รถรางสายหนึ่ง แล้วก็ถัดออกไปจากทะเลกลายเป็นถนน กลายเป็นพื้นดิน เอาละครับ แต่ทั้งหมดมันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาพยายามที่จะ ย้อนอดีตให้เราได้เห็นครับ เก็บเกี่ยวภาพแห่งความประทับใจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเดินทางต่อไปอีก ห้า นาที เพื่อที่จะมาดูสะพานหินรูปโค้ง หรือว่าสะพานแว่นตาแห่งแรกในญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อว่ามากาเนะบาชิ มีเสน่ห์ตรงที่เราสามารถที่จะไปสัมผัสความงามด้านล่าง ได้พร้อมๆกับการหาหินรูปหัวใจ สัญลักษณ์แห่งความรักอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ จุดที่น่าสนใจเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นรายละเอียด แล้วก็สะท้อนถึงความก้าวหน้าในแง่ของการก่อสร้างของญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีก็คือจุดนี้นะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือสะพานแว่นตา สะพานที่สะท้อนกระจกขึ้นมา แล้วก็เห็นภาพวงกลมเป็นสองวง เหมือนกับแว่นตา เหมือนกับที่นิฮงบาชิ เหมือนกับที่ ในบริเวณโตเกียวนะครับ แล้วก็อีกหลายจุดที่มีอยู่ในญี่ปุ่น แต่ว่าที่นี่ติดหนึ่งในสามของสะพานหินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับ มากาเนะบาชินั้นเป็นสะพานหินแห่งแรกของญี่ปุ่นนะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ เพื่อข้ามแม่น้ำทาคาชิมะ ด้วยลักษณะที่เป็นวงกลมสองวงนะครับ เมื่อสะท้อนขึ้นมา จากน้ำนะครับก็จะมองเห็นเป็นวงกลม สองดวงก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นกับคนในสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีการสร้างสะพานแบบนี้ข้ามในอีกหลายๆสะพานนะครับแต่ว่าสะพานที่มีลักษณะเป็นวงโค้งๆแบบนี้ก็จะมีอยู่จุดนี้จุดเดียวในบริเวณแม่น้ำตรงนี้นะครับ หนึ่งในสามของสะพานที่สวยที่สุดอีกสองสะพานก็คือนิฮอมบาชินะครับที่โตเกียวแล้วก็อิวากุนิ คินโชเคียวในจังหวัดยามากุจินะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากที่นี่แล้วก็ไปสร้างต่อในที่อื่นตามมาในช่วงเวลาหลังจากนี้เอาละครับนี่ก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมแต่ว่ามันก็มีจุดรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆที่คนมาที่นี่ต้องไปหาก็คือในบรรดาหินทั้งหลายที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไป จะมีหินที่เป็นรูปหัวใจอีกแล้ว เราก็ต้องไปค้นหากันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเรียกได้ว่าสามารถที่จะขายสตอรี่ของการท่องเที่ยวในแบบกว้างๆแล้วก็ขายสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่าคู่รักได้เป็นอย่างดีไปลองดูกันไหมครับว่าเราจะเจอมันหรือไม่ครับ ผมนั้นได้สัมผัสกับหินรูปหัวใจตามความต้องการแล้วนะครับก็ถือได้ว่าครบถ้วนตามโจทย์ของการท่องเที่ยวแห่งเมืองนางาซากิ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับนักเดินทางได้ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย Hi Japan